ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ มีผลงานวาดภาพเหมือนมาให้ชมนะครับ ปกติผมจะวาดภาพเหมือนอยู่ด้วยนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับ จะมีคลิปเกี่ยวกับสอนวาดภาพเหมือนมาฝากเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นวาดภาพ ด้วยดินสอ สอง บี นะครับ เป็นลายลายเส้นนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะทำคลิปเกี่ยวกับวาดภาพเหมือนมาฝากนะครับ นอกจากการ สอนวาดลายลายไทยนะครับ ก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ จะได้เพิ่มความรู้ใหม่ๆกันนะครับ